สวัสดีครับกลับมาพบกับผมพี่สุรชาติอีกเช่นเคยนะครับ และแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดนะครับ คือมีการปะทะกัน ระหว่างทหารไทยกับทหารเขมร ที่บริเวณภูผาเหล็ก แล้วก็ ที่พรานหิน8ก้อนนะครับ ก็ ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามนั้น นะไม่ช้าก็เร็วอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับผมมั่นใจมากนะครับ 100% นะ ว่ายังไงก็ต้องมีการปะทะกันเกิดขึ้น เพราะทุกอย่างได้ถูกวางไว้แล้วนะครับ บอกพี่น้องด้วยว่าทุกอย่างถูกวางไว้แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้ นะ ลางบอกเหตุคืออะไรรู้ไหม ลางบอกเหตุก็คือมีการสวนสนามอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเมื่อไม่กี่วันมานี้แหละ นะครับไม่น่าจะถึง10 วัน มีการสวนสนาม ขนาดใหญ่ นะ แสดงเป็นการแสดงแสนยานุภาพ นะ และการสวนสนามนั้นมีอาวุธมีอะไรมาให้โชว์แต่ไม่มีปัญหาสวนสนามก็สวนสนามไปแต่เบื้อง หลังจากที่สวนสนามเสร็จนะ ก็จะมีการ คุยกัน นะนี่ มิตรสหายเขาแจ้งข่าวมา มีการคุยกัน นะ พอก่อนหน้านั้นก็ไม่มีการเชิญประเทศไทยไปด้วยนะครับ ไม่มีการเชิญไปร่วมอะไรด้วยเขาก็สวนของเขา ผมบอกพี่น้องเลยนะประเทศที่เขาไปร่วมพิธีวันนั้นนะนั่นแหละคือ พันธมิตรตัวจริงเสียงจริงของเขมร ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ประเทศพวกนี้จะมาช่วยเขมร นะ คลิปของเขาเขาก็ลงนะครับข่าวของเขา ทางฝั่งนู้นเขาก็ลง นะไม่ใช่ว่าผมพูดมาลอยๆนะ เวลาเขาคุยกันเขาก็จะคุยลักษณะขำๆ แต่จริงจัง เขาบอกว่าประเทศไทยมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก นะมันคิดว่าเรา จะรวมตัวกันไปถล่มเขมรที่ได้เขมรก็นั่งอยู่ในกลุ่มแล้วก็หัวเราะชอบอกชอบใจนะครับ ที่คนไทยนี่หลงเชื่อ จริงๆแล้วเขามีการคุยกันตลอด นะมีอะไรก็คุยกันปรึกษากันอยู่เรื่อยนะครับยกหูโทรศัพท์คุยกัน บางท่านจะสงสัยว่าเอาแล้วเขาพูดภาษากันรู้เรื่องเลย รู้ทำไมไม่รู้นะครับ อย่างฮุนเซนเนี่ยฟังภาษาไทยรู้เรื่อง นะรู้เรื่องหมดทุกอย่างนะครับ เตียบันไม่ต้องพูดถึงรู้เรื่องหมด พูดได้ด้วยเขียนได้ด้วยนะครับ นะ มีแต่เราเลยไม่ค่อยรู้นะครับเขาคุยกันตลอด แม้กระทั่งการปักปันเขตแดนเนี่ย เขาก็คุยกันเขาก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเขาก็ไปปักปันเขตแดนตามปกติ มีบางท่านบอกว่า เขาใช้ แผนที่มาตราส่วน1:50,000ในการปักปันเขตแดน ก็ถูกอ่ะ ก็ใช่อ่ะ ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าเขาเป็นพวกเดียวกันเขาเป็นญาติพี่น้องกันนะครับ เขาจะใช้มาตราเท่าไหร่มันก็เรื่องของเขาส่วนเราเขาจะใช้มาตราเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาอีก นะเราจะไปเอาบรรทัดฐานแบบเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นพวกเดียวกันเราไม่ใช่พวกเดียวกันกับเขานะครับ ต้องรู้ไว้ด้วยนะ คนไทยนะครับรู้ไว้ด้วย เขาจะใช้มาตราเท่าไหร่เรื่องของเขา เขาพอใจอ่ะ หรือเขาจะยกที่ให้เฉยๆก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย เพราะว่าเขาเป็นประเทศ มิตรสหายกันนะครับ สหายร่วมรบ เกิดอะไรขึ้น เขาก็ต้องช่วยกัน ไม่ว่าประเทศไหนเกิดสงครามขึ้นไม่ประเทศที่มาร่วมงานน่ะที่มาร่วมงานใน พิธีสวนสนามน่ะ พี่น้องไปดูมีประเทศไหนบ้าง นะถ้ารู้แล้วก็นั่นแหละ คนที่จะมาถล่มท่านนะ อย่าไปคิดว่าเขาไม่มาหรอกเขาเป็นมิตรประเทศเดี๋ยวก็รู้นะครับ นี่เริ่มละเขมรมันเริ่มละ พอเริ่มไปเริ่มมาสู้กัน ยืดเยื้อติดพัน ตัวช่วยมาแน่ครับ ตัวช่วยอยู่ไม่ไกลใกล้ๆนี่มาก่อนผมเคยพูดหลายครั้งแล้วแทบจะทุกคลิป ตัวช่วยอยู่ใกล้ๆนี่มาก่อน รับฝากอาวุธ รับฝากทุกอย่างแล้วสุดท้ายก็จะมีการ ไม่ใช่สุดท้ายแล้วก็จะมีการส่งคนมาช่วย นะ และประเทศที่มาร่วมงานร่วมอะไรที่เป็น มิตรสหายที่ตัวจริงของเขาเน่ะ ถึงเวลาเขาก็จะแห่กันมานะครับ บางท่านก็ถามว่าแล้วเราไม่มีเลยมีครับ แต่เขายังไม่มา เขาจะดูว่าเรารบ ชนะไหมรบกับพวกเนี้ย ชนะไหมถ้าชนะเขาถึงจะมาช่วยถ้าดูแล้วชนะเขาจะมา แต่ถ้าดูแล้วแพ้เขาไม่มานะครับ รู้ไว้ด้วยนะคนไทย นะผมบอกท่านให้รู้ไว้ด้วยว่ามันเป็นแบบนี้นี่คือความจริงนะครับ ส่วนประเทศของเขาเนี่ยเขาเป็นประเทศ มิตรสหายร่วมรบกัน ยังไงเขาก็ต้องมานะครับ ดีร้ายประการใดจะจบแบบไหนรับรองว่า เขาก็ต้องมาช่วยกัน นะเขาไม่ปล่อยประเทศใดประเทศหนึ่ง ให้ล้มหายตายจากไปต่อหน้าต่อตาแน่นอน และที่มีข่าวว่าจะไปรวมตัวจะไปรวมกันถล่มเขมรนะครับ ข่าวนี้มาอยู่เรื่อยนะครับ มาจนผมได้ลงคลิปทั้งที่ผมไม่อยากจะลงไม่อยากจะยุ่งเลยนะ ผมต้องลงคลิปเตือนนะครับ ซาไปพักหนึ่งตอนนี้เริ่มมาอีกแล้ว นะเริ่มมาอีกแล้วจะมารวมตัวกันถล่มเขมร ตอนนี้มีอินเดียมาเพิ่มอีกประเทศหนึ่งแล้ว แต่ก่อนมีรัสเซียมีจีนเกาหลีเหนือใช่ไหมลาวเวียดนามนะครับ จะถล่มเขมรนะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับบอกหลายครั้งแล้วตอนนี้มีอินเดียมาเพิ่มอีกแล้ว นะแล้วก็มีประเทศ สวนสนามเนี่ยมาเพิ่มอีกแล้ว เพิ่มนี่ไม่ใช่เพิ่มมาถล่มเขมรนะ ถล่มประเทศที่ยังไม่รู้ตัวไม่รู้ประเทศไหนนะครับนะที่ยังไม่รู้ตัวว่าเขาจะถล่มตัวเอง นะ แล้วก็ไปดูยังไอ้คลิปของ ที่ลงแนวนี้นะครับดูแล้วก็ไปดีใจกัน อันตรายนะครับ อันตรายมากผมไปดูในคลิปผมก็ดูนะผมก็ดูผมรู้ว่ามันเป็นยังไง นะพอเขาลงข่าวว่า ประเทศพวกนี้จะ ถล่ม เขมรมีปัญหากับเขมรโอ้โหพากันดีอกดีใจ เอามันเลยขอบคุณมาก ขอบคุณประเทศนั้นประเทศนี้ ช่วยมาเลยโอ้โหนะ ผมบอกตรงนะผมเห็นเลยผมเหนื่อยเลยนะ ที่ประชาชนไทยคนไทยเราเป็นแบบนี้นะครับ ไม่แปลกใจนะผมไม่แปลกใจเลยที่ มิตรสหายของผมเขาเล่าผมฟัง เขาบอกว่า สามประเทศไม่ใช่สามประเทศด้วยหลายประเทศที่เขารวมตัวกันเขานั่งกินข้าวกัน สังสรรค์กัน เขาคุยกันเรื่องนี้ปั๊บเขาบอกว่า คนไทยนี่มันผมไม่จะพูดว่างานมันอะไรนะครับบอกว่า ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ไม่รู้ว่า พวกเขาเป็นพวกเดียวกัน นะเอาเฉพาะในแถวเนี้ยประเทศแถวนี้เป็นพวกเดียวกัน แล้วก็ลงข่าวอยู่ได้ว่า พวกนี้จะไปถล่มเขมรมีปัญหากับเขมรเรื่องที่ดินมั่งเรื่องคลองเตโชอะไรบ้าง นะ เขาบอกว่า มันก็ ทะเลาะกันปกติเหมือนพี่น้องทะเลาะกันนะครับผมเคยพูดหลายครั้ง ก็เหมือนเดิมแล้วคลิปพวกนี้ก็มาลง แล้วให้คนไทยนี่ไปหลงไหล จนคนในเมืองไทยนะ ตอนนี้เข้าใจเลยนะ อย่างน้อยๆผมบอกเลยนะเกินครึ่งประเทศ เข้าใจว่าประเทศจีนรัสเซีย ลาวเวียดนามหรือว่าประเทศพันธมิตรต่างๆนี่ พวกนี้คือศัตรูของเขมรนะครับ จริงๆแล้วเขาเป็นพันธมิตรกันนะครับ ส่วนเขาจะเป็นศัตรูกับเราหรือไม่ ผมตอบไม่ได้นะครับผมรู้แต่ว่าเขาเป็น พันธมิตรของเขมร เป็นพวกเดียวกัน นะไอ้เรื่องที่จะไปถล่มเขมรเนี่ยผม ยืนยัน 100% ว่าไม่มีทางนะครับผมบอกเลยไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย นะส่วนเขาจะมาถล่มเราหรือเปล่าผมก็ยืนยันไม่ได้เหมือนกัน ผมไม่มั่นใจบางทีเขาอาจจะไม่มาก็ได้บางทีเขาอาจจะจริงใจกับเราก็ได้ นะแต่ที่แน่ๆนะ เขาไม่ถล่มเขมรแน่นอนนะครับ ที่ผมพูดเรื่องนี้เนี่ยผม อยากจะเตือนสติพี่น้องคนไทยเรานะครับ นะเพจพวกนี้พี่น้องดูให้ดีนะอย่าเป็น หลงเพราะว่าถ้าเราไปหลงทางกับเพจพวกนี้นะผมก็ยังงงขออนุญาต เอามาลงกันได้บ่อยๆแล้วคนเราก็เข้าไปดูดูไม่ว่านะครับผมไม่ว่าหรอก ไม่ได้ตำหนิไม่ได้เป็นสิทธิของท่านจะดูอะไรนะ แต่ว่า ดูแล้วมีคนไปหลงเชื่อและจำนวนไม่น้อยนะครับ ไปหลงไปเชิดชูกันอยู่นะโอ้โหผม อันตรายนะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งเรารบกับเขมรเรามีปัญหาเขมรแบบนี่ยังไม่แน่นะเนี่ย ที่ปะทะกันวันนี้นะครับ เริ่มบ่าย 2เนี่ย นะเผื่อ มันยาวนะสู้กันยาวใช่ไหม ต่อไปถ้าเกิดติดพันนะคนพวกที่อยู่รอบๆเนี่ยเข้ามาช่วย พวกที่อยู่ไกลก็ทยอยเข้ามาขนอาวุธเข้ามาขนส่ง ส่งคนเข้ามาช่วย นะ แล้วทีนี้ ประเทศพวกนี้ก็ทำเป็นหวังดีนะ ขอใช้พื้นที่ประเทศไทยหน่อย จะไปถล่มเขมรเนี่ยช่วยพวกท่านนะ เอาไหม ถ้าคนมีสติคนรู้นะ เขาก็จะบอกว่าให้ห้ามเข้ามานะต้องต่อต้านแต่คนไม่รู้นะ โดยเฉพาะพวกที่ไปดูช่องพวกนี้ช่องดังๆเนี่ย นะ เข้าไปดูแล้วก็ เห็นดีเห็นงามพอดีเอามาเลยเอามาเลยเอาพวกประเทศพวกนี้เข้ามาใช้พื้นที่เรา นะใช้พื้นที่เราแล้วก็ไปถล่มเขมรเลยแล้วก็โอ้ดีอกดีใจเอาข้าวเอาของเอาดอกไม้อะไรไปให้นะครับ ไม่แน่เขาเข้ามาเขาอาจจะถล่มเขมรจริงๆก็ได้นะ โดยใช้พื้นที่เรา พอถล่มเขมรปั๊บก็ยึดเขมรด้วยเลย พอยึดเขมรเสร็จ ไม่ออกไปนะครับอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ต่อ นะ ไม่มีไปไหนอยู่นี่แหละ ไทยเราก็ดีใจนะตอนนั้นคนที่อวยประเทศพวกนี้ก็จะดีใจแล้วก็โอ้อยู่ด้วยกันนานๆอยู่ไปอยู่มาอ้าว ไม่ออกเว้ย เริ่มจะมี แสดงอิทธิพลในประเทศแล้ว เริ่มแสดงตัวเป็นเจ้าของประเทศแล้ว ตรงนี้ก็เป็นค่ายของฉันเป็นอะไรฐานทหารของฉัน ที่เก็บอาวุธของฉัน คนไทยไม่เกี่ยว ไล่ก็ไล่ออกไปไม่ได้เดี๋ยวจะมีพี่น้องเถียงผมบอกว่าเอาเดี๋ยวก็ไล่ก็ได้เราก็ขับไล่ได้ไม่เห็นไปเลย ขออนุญาตครับ บ้านน้องจานกับน้องยาแก้วเนี่ยแค่นั้นนะ มีปัญญาไล่ไหม นับภาษาอะไรกับกองทัพประเภทระดับมหาอำนาจนะครับ เอาอะไรไปไล่นะ ไล่ก็โดนเลยผมบอกให้ นะ ผม ขอตั้งข้อสงสัยกับเพจ กับหรือว่าช่อง YouTube พวกนี้นะครับ ท่านลงแบบนี้ท่านมีจุดประสงค์อะไร จุดประสงค์คือให้คนไทยเข้าใจผิดใช่ไหม ให้เข้าใจผิดว่าคนที่เป็น พวกเดียวกับเขมรเนี่ยประเทศที่เป็นพวกเดียวกับเขมรเนี่ย เป็นศัตรูของเขมร เป็นมิตรกับเราใช่ไหม ถึงเวลานะจะดึงประเทศพวกนี้เข้ามาในประเทศใช่ไหม ผมตั้งข้อสงสัยไว้เท่านี้ ท่านไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนผมและไม่จำเป็นต้องเชื่อผม แต่ท่านสังเกตดูให้ดี มีหลายช่องนะครับแล้วคนดูเยอะมาก อันตรายนะครับส่วนช่องอย่างผมนี่คนดูไม่ถึง300นะครับ ไม่ถึง300หรอกไม่เป็นไรท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ อย่างเขมรดูคลิปผมโอ๊ยตลกเลยนะครับบอกพูดเข้าไป นะไม่มีใครฟังนะครับมีคนเชื่ออยู่ไม่ถึง50คนนะครับ ดูจากไหนดูจากคนที่มาแสดงความคิดเห็นเลยมีไม่ถึง50คนหรอกมีอยู่ประมาณ10กว่าคน นะครับก็ไม่เป็นไร นะก็เลือกเอาดูเอาแล้วแต่ นะผมพูดมานี่ผมไม่ใช่ผมมา เป่าหูเลยผมมาเตือนสติท่านนะครับ นะเตือนสติให้ได้รู้ว่าอะไรคืออะไร ใครคือใครนะครับ นะใครคือมิตรใครคือศัตรู เขาอาจจะเป็น มิตรของเขมร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นศัตรูกับเรา แต่ถ้าเกิดเราสู้กับเขมร เขาก็มีพันธสัญญามี สัญญาร่วมรบกันกับเขมร ในสัญญานั้นเขียนว่าถ้าเขมร หรือกัมพูชาเนี่ย รบกับใคร ก็เหมือนกับรบกับเขา ถ้าเกิดเขารบกับมีปัญหากับประเทศอื่น เขมรก็จะไปช่วยนะครับ ถ้าเขมรรบกับเราเขาก็จะมาช่วยเขมร นะพี่น้อง ไปอ่านดูสัญญาให้ดีผมไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะก็เขาเราพูดเองนะครับ ผมก็ไปดูในเขตในเพจใน ช่อง YouTube ของเขาของที่เขาลงไว้นะครับ บอกให้เอาบุญขออนุญาต เขาพูดเลยเขาบอกว่า เวลาเขาคุยกันเขาคุยแต่เรื่องนี้แหละ คุยเสร็จเขาก็หัวเราะเขาบอกคนไทย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ ถ้าพี่น้องอยากดูนะผมแนะนำให้ไปดูว่าจะจริงอย่างที่ผมพูดไหม ช่องไหนคลิปไหนที่เขาเขียนว่า ลาวเวียดนามจีนรัสเซียจะถล่มเขมรนะมีคนไทยเขาไปเชียร์เป็นจำนวนมากนะครับ เชียร์จำนวนมากเลยนะ บางทีเขาบอกว่าลาว มีปัญหากับเขมร ลาวถล่มเขมรยิงกัน นะเวียดนามก็จะ ยึดอะไรประเภทนี้นะจะยึดเขมรจะจัดการเขมรให้หมอบ ราบคาบนะ จะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งของเวียดนามก็ว่ากันไปแล้วคนไทยก็เข้าไปเฮไปดีอกดีใจ หารู้ไหม เขาเป็นพวกเดียวกัน ถามว่าเขาเคยทะเลาะกันไหมเคย แต่จริงๆแล้วคือพวกเดียวกันนะครับ เขาเคยมาขับไล่เขมรแดง มายึดเขมรตอนนั้น ยึดทำไมเขาก็มาช่วยฮุนเซนฮุนเซนก็เป็นเขมร ถูกไหม ฮุนเซนก็เป็นเขมรเขาก็ช่วยเขมรนั่นแหละ นะใช้สติหน่อยนะครับ เขาบอกคนไทยเนี่ยเขาพูดกันนะไม่ใช่ผมพูดเองนะมิตรสหายเขาบอกผมเขาบอกว่า เขานั่งฟังอยู่เขาบอกว่า คนไทย ดูเหมือนฉลาดแต่จริงๆมันไม่ฉลาดหรอก ดูแค่นี้ก็รู้เขาพูดอย่างนี้นะขออนุญาตถ้าผมพูดไปแล้วพี่น้องไม่ถูกใจ แต่เราต้องพูดกันเอาเรื่องจริงมาพูดกันนะครับ นะ ถ้าผมพูดอะไรรุนแรงไปก็ต้องขออภัยพี่น้อง เพราะว่าผมต้องการดึงสติพี่น้องกลับขึ้นมา อยากให้รู้จริงเพราะว่าอยากให้พี่น้องรู้ความจริงแค่นั้นเองนะครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมท่านก็ไปดูได้นะครับความจริงคืออะไร และเหตุการณ์มันอาจจะบานปลายก็ได้นี่วันนี้ปะทะกันแล้วนะครับ ปะทะกันแล้ว ถ้าปะทะกันเกิน1 เดือนผมบอกปะทะกันเกิน1 เดือนพี่น้องจะได้เห็น สิ่งที่ผมพูดไว้ก็คือตัวช่วยก็จะแห่กันมา ถามว่าเรามีตัวช่วยไหมมี เขาจะมาตอนที่เราจะชนะที่เราสู้ได้เขาจะมาช่วยตอนนั้น แต่ถ้าดูแล้ว ไม่รอดแน่ประเทศไทย ลอยแพครับ เคยฟังเพลงของพรศักดิ์ ส่องแสงไหม ลอยแพ ท่านจะได้เจอกับมันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูช่องอย่างผมบ้าง เพื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ